เอ๊ะ ห้องคุณแม่น่าจะมีอยู่นะ ขออนุญาตนะคะ นั่นกล่องอะไรอ่ะ หนังสือนี่มันคืออะไรหรอคะคุณแม่
เออ ความจริงแล้ว ครอบครัวของพวกเราสืบเชื้อสายมาจากตระกูลแม่มดนะจ๊ะ
จริงเหรอคะ ช่วยเล่าให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
ตอนเด็กๆแม่น่ะ เคยเป็นแม่มดกำจัดปีศาจอยู่แดนหนึ่งค่ะ มันก็เงินดีอยู่หรอก แต่แม่ชอบซื้อเสื้อผ้าแล้วทำมาอย่างนี้เรื่อยๆ จนเงินไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนแม่ถึงได้เลิกทำไปจ้ะ แล้วลูกเข้ามาเอาอะไรล่ะ
มาหากาวค่ะ
ทำไมลูกไม่ไปซื้อล่ะจ๊ะ
ไม่มีเงินซื้อแล้วค่ะ
ลูกไม่ได้ออมเงินไว้ใช้เหรอจ๊ะ
คือหนูเอาไปจ่ายค่าอุปกรณ์หมดแล้วนะคะ
อืม จริงๆ ช่วงนี้แม่เองก็เริ่มจะกังวลเรื่องเงินขึ้นมาบ้างแล้วล่ะ แม่เองก็ออมแต่กับธนาคารอย่างเดียว แถมก็ได้ยินจากพวกเพื่อนๆว่าแนะนำให้ลองลงทุน แต่แม่เองก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้มากซะด้วยสิ ฮ่า ทำไงดีนะ ตอนเกษียณจะทำยังไงดี
คุณคือใครเหรอคะ
เราคือพ่อมดน้อย WealthMagik เรามาช่วยพวกท่านแล้ว
เอ๊ะ
เรามาช่วยพวกท่านในเรื่องทางการเงินเอง ตั้งใจฟังให้ดีล่ะ อย่างแรกเลย คุณควรมีเงินฉุกเฉินไว้ เงินฉุกเฉินน่ะ คือเงินที่สำรองไว้เผื่อในกรณีที่ไม่คาดฝัน อย่างบ้านน้ำท่วม ไฟไหม้ ประสบอุบัติเหตุ หรือเจ็บป่วย ส่วนวิธีเก็บเงินสำรอง อย่างแรกคือ เราต้องรู้รายได้ของตัวเอง ตั้งเป้าหมาย และก็เก็บอย่างน้อยให้ได้สามเท่าของรายได้ต่อเดือน เช่น ถ้าหากเรามีรายได้ สามหมื่น บาท เราก็ควรตั้งเป้าหมายในการเก็บเท่ากับ เก้าหมื่น บาท แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเก็บให้ได้ทีเดียวนะ ค่อยๆเก็บทีละเล็กทีละน้อยจนครบตามเป้าหมายเอาดีกว่านะ เอาล่ะ ต่อไปคือการลงทุน ก่อนอื่นเลย ท่านอายุเท่าไหร่แล้ว
ฉันอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
นั่นแหละ สิ่งที่ท่านควรทำเป็นอย่างยิ่งคือการออมเงิน แต่แน่นอนว่าการออมอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ อย่างที่คุณแม่เล่าไป เงินไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อน ก็เพราะเสื้อผ้าและสินค้าอื่นๆแพงขึ้น หรือก็คือเงินเฟ้อนั่นเอง ฉะนั้นท่านต้องมีการลงทุนด้วย แต่การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอ เราก็ต้องบริหารความเสี่ยงนั้น ถ้าท่านไม่เสี่ยงในวันนี้ หลังเกษียณท่านก็ต้องไปหาผลตอบแทนที่เสี่ยงกว่าอีก อย่างการออมธนาคาร โดยเฉลี่ยแล้ว พวกเราจะได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ความเสี่ยงน้อยก็จริง แต่ก็ตามมาด้วยผลตอบแทนที่น้อยเช่นกัน
ต่อไป
การลงทุนอีกอย่างที่เราอยากแนะนำคือกองทุนรวมและตราสารหนี้ กองทุนรวมมีให้เลือกหลากหลาย ทั้งความเสี่ยงที่น้อยไปจนถึงมาก และมีเงินน้อยก็เริ่มลงทุนได้ ทั้งยังมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำอยู่เสมอ ส่วนตราสารหนี้มีความเสี่ยงน้อย การผันผวนต่ำ ได้เงินต้นคืนแน่นอนเทรนหุ้น
ต่อไปการ
ส่วนนี้เรายังไม่ค่อยแนะนำให้พวกท่านที่ยังเป็นมือใหม่มากนัก เพราะถึงผลตอบแทนจะมาก แต่ก็มีความเสี่ยงมากตามเช่นกัน จบแล้วล่ะ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถเกษียณได้อย่างสบายใจแล้ว
แล้วหนูล่ะ จะเกษียณได้ไหมคะ
แน่นอนอยู่แล้วท่าน คุณอายุยังน้อย โอกาสเริ่มต้นได้ไกล สามารถเกษียณตั้งแต่เด็ก และยังเป็นการช่วยคุณแม่ไปในตัวด้วยนะ อีกอย่างที่เราอยากจะแนะนำให้พวกท่านคือ My Plan ของ WealthMagik คือเครื่องมือหนึ่งในการวางแผนทางการเงิน ทำให้ท่านสามารถประเมินสถานภาพทางการเงินเมื่อถึงยามเกษียณได้
โห ถ้าเป็นแบบนี้ครอบครัวเราก็ไม่ต้องลำบากแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเรามาเกษียณสดใสไปด้วยกันเถอะ
ค่ะ